ลองดูกินลองดูดีไม่ดีแพงก็จะกินว่างี้นะ
สารแซนโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตา ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี
นี่แค่ได้สองเดือนมันสว่างไม่เป็นหมอกได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
แสบตาคันตาระคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับทานความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
พร่ามัว มองอะไรก็เบลอๆแล้วก็เจอแสงก็แสบลูกตา เป็นต้อกระจกทานไปประมาณสี่ห้ากล่องนะตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นสู้แสงได้ไม่แสบตาแล้วน้ำตาก็ไม่ไหลแล้วค่ะ
ตอนนั้นตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ตามันแบบตาลายๆ แล้วก็เป็นต้อเนื้อ ต้องลอก เพื่อนไงแนะนำไง ลองกินตัวนี้ดู ก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
ทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ลองดูกินลองดูดีไม่ดีแพงก็จะกินว่างี้นะเบาหวานขึ้นตาแล้วตามัวตาเป็นฝ้าแล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆกินไปรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
มั่นใจมาก
แม่ชื่อนางถนอมอายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจกก็แต่ก่อนนี้มันถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่พอมา
ค่ะ ค่ะ อืม
มาทานนี้ก็คือได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
ค่ะ อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้วขับรถไม่ได้มองไม่ค่อยเห็นทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค ก็เลยสั่งมาทาน รู้สึกดีขึ้น รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุหกสิบเจ็ดปีคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้าเพราะว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคนมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
เจ็ดครั้งแล้วก็ฉีดยาตาเจ็ดครั้งแล้วก็แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆมีแต่ไม่ดีขึ้น
อืม
ทำยังไงเนาะตากูจะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะ
ค่ะ
เเงินมันหาได้ เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็
ค่ะ
ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกินหมดไปรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
มั่นใจมาก
มันเป็นจังไดก็บอกให้ฟังแหน่
มันแจ้งขึ้นมันก็เฮ็ดให้แจ้งขึ้นแนมเออ
แจ้งขึ้น เออ
แต่ก่อนนี่มันมุบหมู่มุบหมาย
เห็นไหอยู่บ้านแล้วคุณเป็นแนวไหนเห็นไห
เห็นไหอยู่บางคนแจ้งว่าเป็นหยังไหผี
แต่กี้เป็นแนวไหน
มันมั่วค่ะ
มันมั่วมันบ่เห็นแม่นบ่
มันบ่เห็นมันบ่แจ้งแนมเห็นหน้าคนสิก็บ่เห็นไว้ตา
อ๋อเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้เห็นเบิดว่าเห็นหอดหน้าลูกเคยบ่าวหน้าหลายปันกับแก่
ดวงจันทร์มีจักหน่วยกว่าแตะก่อนนี่
สามหน่วย
สามหน่วยเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้มันแจ้งชัดมันยัง
เหลือหน่วยเดียว
วันๆผมก็ต้องใช้ เวลาอยู่กับหน้าจอคอมในการทำงานมากมาย สายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัวเบลอ แล้วก็ปวดตา
สายตาของผมเนี่ยมีปัญหา เวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับแล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น